ฟุตบอลยูโรปาลีกก็จะได้รู้ว่าทีมมันอาจจะมีบางกลุ่มที่ยังไม่รู้ว่าทีมไหนที่จะได้เข้ารอบเลยกับทีมไหนที่จะต้องมาเพลย์ออฟถูกไหม
เออ เออ นะฮะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะเชื่อว่าน่าจะพักตัวหลักเยอะนะเพราะว่าเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วนะครับและที่สำคัญนะมีโปรแกรมจะบอกว่าโปรแกรมหนักรออยู่ก็ไม่เชิงโปรแกรมที่จะ
ฮะ
แต่ถือว่าเป็นแมตช์ที่ถูกจับตามองแล้วกันจะบอกว่าแมตช์ใหญ่ไม่ได้แมตช์ที่ถูกจับตามอง
ต้องเจอกับแมนยูไนเต็ด ศึกแดงเดือด <laughs> คือ ทางนั้นที่รู้ว่าแมนยูเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะแต่ดูเจเกนคล็อปเขาให้ความสำคัญกับแมตช์ที่จะเจอกับแมนยูมากเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
นะฮะเขาไม่เอาอลิซงเบเกอร์เฟอร์จิลฟันไดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและโมเมดซาลาห์เดินทางไปเจอกับอูริยงแซงชูลัวในคืนวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
คือไม่บินไปเลยพูดง่ายๆ
เอ๊ะอยู่ที่สโมสรนี่แหละไปฟิตเอาเออ
ใช่ โอ้เต็มจัดหนักจัดเต็มกับแมนยู โดยเฉพาะเลยนะสำหรับเจเกนคล็อป
ไหวไหมเนี่ย
นะเนี่ยภาพนี้ยิ้มแบบมีเลสไน
<laughs> ยิ้มแบบนี้เลย
วันอาทิตย์นี้พวกแกโดนแน่อะไรทำนองนี้หรือเปล่า
เออนะ
ประมาณนั้นนะฮะคือ เจเกนคล็อปเองเนี่ยตัดสินใจที่จะส่งชุดดาวรุ่ง ที่อายุยังน้อยเป็นสำคัญนะฮะบุกไปเยือน แซงชูลัวในค่ำคืนนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเกมแดงเดือดรออยู่นะครับที่แอนฟิลด์นะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่
ฮะ
17 ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะอลิสันเบเกอร์เฟอร์จิลฟันไดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโมเมดซาลาห์ไม่ได้เดินทางไปด้วยนะ
ค่ะ
อือหือ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยก็คือให้นักเตะดาวรุ่งนักเตะเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสได้เก็บสะสมประสบการณ์
ครับ
ในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปแล้วแบบเราก็เห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปนี่ก็ดันหลายคนน่ะที่มาจากเยาวชนขึ้นมาแล้วกลายเป็นประสบความสำเร็จอ่ะอย่างเทรนต์อย่างเงี้ยอ
ดันหลายคนใช่
อือหือ
ย่างมีใครอีกนะในทีมอ่ะ หลายคนเหมือนกันนะ
หลายคน
ใช่นะครับอย่างตอนนี้เขาก็พยายามดันคอนซ่าขึ้นมาไงตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กเพราะเขารู้ดีว่า
อ่ะใช่ อืม
โจเอลมาติปกับเฟอร์จิลฟันไดเนี่ยคงจะอยู่ในจุด peak ได้อีกไม่กี่ปี
ค่ะ
อือหือ
นะครับนี่คือการจัดการทีมที่ยอดเยี่ยมของเจเกนคล็อปนะเขามีดาวรุ่งให้ ขึ้นมาช่วยทีมอย่างไม่ขาดสายนะครับ คือ 23 คนของลิเวอร์พูลที่เดินทางไปเนี่ยนะฮะประตูนะก็มีควินคิเลเฮอร์นะครับมาเชโลปิตาลูก้าแล้วก็ฟาเบียน มาโรเชกนะครับเนี่ยเอาประตูมือ 2 3 และ 4 ไปอลิซงไม่ได้เดินทางไปด้วยนะมือ 1นะฮะ
ฮะ
กองหลังมีโจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้จาเรลควอนซ่าแล้วก็คอสตาซิมิกัสรวมไปถึงลุคแชมเบอร์ คาลัมสแกนลอนแล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์นะหลายคนชื่อไม่คุ้นเลยอ่ะ
อืมใช่
คือก็อาจจะคุ้นกันเนี่ยแค่4คนโกเมสโกนาเต้คอนซาแล้วก็ซิมิกัส
อืม
นะฮะกองกลางมีวาตารุเอนโดโดมินิกสวอสไลน์คาติสโจนส์แลนกาเฟนแบก ฮาวิเอเลียต เคทกอร์ดอนนะครับเจมส์แม็กคอนเนลแล้วก็ทอมฮิลกองหน้าก็มีลุยดีอาร์สดาวิดนูนเยสโคดิกักโปเบนโดกแล้วก็ลูอิสคูมัสนะครับไม่มีชื่อของซาร่า
อือหือ
ที่ไปในครั้งนี้ด้วยนะครับและอาจจะ ให้นูนเยสเนี่ยได้เรียกความมั่นใจ
อ่า
นะคือนูนเยสเนี่ยในลีกเนี่ยก็ฝืนมาหลายแมตช์นะอาจจะให้นูนเยสลงเล่นในแมตช์นี้ถ้ายิงประตูได้เชื่อว่าเขาจะมั่นใจในเกมแดงเดือดอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ โอกาสมาแล้วนะฮะแล้วก็บรรดาน้องๆหนูๆทั้งหลายแหละอะไรอย่างเงี้ยนะบรรดาดาวรุ่ง
นะ ใช่
อืม
ก็จะได้มีโอกาสได้โชว์ฝีมือในครั้งนี้นะฮะหลายคนบอกว่าโอ้ยพวกดาวรุ่งไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่ไหนได้อย่าลืมนะครับว่าพวกดาวรุ่งมันก็ต้องการโชว์เหมือนกันอ่ะ
เออ
นานๆจะได้โอกาสสักทีขอวิ่งสู้ฟัดทำให้นายเห็นสักหน่อยว่าผมไม่ดีพอจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวสอดแทรกในทีมชุดใหญ่
เออ
นี่แหละ
นะ
เออ
ตรงเนี้ยพี่ชี่คิดอย่างเงี้ยคิดเหมือนพี่เลยว่าเฮ้ยแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็จริงนะแต่ว่ามันเวลามันมีโอกาสแล้วมันอยากจะปล่อยของอ่ะ
คล้ายๆต้นสำรองของซิตี้อ่ะ
เออ
ถ้าเป๊ปให้โอกาสลงเมื่อไหร่รีบโชว์เลยอ่ะ
ใช่นะฮะคือคุณวริศนะฮะเม้นมานะว่าเจอร์เก้นคล็อปที่ยิ้มเมื่อสักครู่นี้นะยิ้มแบบมีเลสไนเนี่ยยิ้มเหมือนพี่กุ๋ยเลย
อืม อ่ะ
เออ
<laughs> ยิ้มเหมือนประมาณว่าวันอาทิตย์เนี่ยแกโดนฆ่า ยำแน่นอนเลยทำนองนี้
เดี๋ยว
<laughs> นี่รูปนี้
พี่ชี่พรุ่งนี้พี่ชี่มาใช่ไหม พี่ยังไม่ถามว่าสกอร์แดงเดือดจะออกมาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวพี่จะให้พี่ชี่กลับไปนอนคิดนอนนั่งคิดอะไรให้สบายสบายใจก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาถามเตรียมคำตอบไว้
เออ เออ
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้บทสรุปสำหรับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยนะคะรวมถึงคอนเฟอเรนซ์ด้วย
ใช่ นะฮะเราก็จะรู้แล้วแหละว่ามีทีมไหนที่เข้ารอบบ้างนะครับส่วนใหญ่ทีมจากอังกฤษก็จะไม่ค่อยพลาดนะ
ค่ะ อืม
ฮะส่วนใหญ่ถ้วยรองและถ้วยเล็กเนี่ยมักจะเข้ารอบมาโดยตลอดนะ
เนี่ยนะ
ลิเวอร์พูลเข้ารอบและแน่นอนแล้วนะฮะสำหรับตารางคะแนนเนี่ย
ครับตามโปรแกรมก็เที่ยงคืน 45 นาทีนะฮะแซงชิโรเจอกับลิเวอร์พูลนะครับลาฟลินเจอกับตูลูสนะฮะในกลุ่ม E นะฮะลิเวอร์พูลก็เบิร์ดกันแล้วเพราะว่าจะแพ้หรือชนะมันไม่มีผลต่อการที่จะเข้ารอบตกรอบอะไรนะ
สบายสบาย
เออนะ
สบาย
ฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวไปดูกันที่
มีกลุ่มอื่นด้วย
กลุ่มอื่น
เวสต์แฮมเจอกับไฟบวกนะคะตี 3เช่นเดียวกับโอลิมเปียกอสเจอกับ TSC นะคะซึ่งณตอนนี้เวสต์แฮมกับไฟบวกเนี่ยการันตีเข้ารอบและไม่ใช่สิเขาเอาที่1ถูกไหมที่2ต้องไปเพลย์ออฟถูกปะ
ใช่นะฮะคือ
ก็คืออาจจะต้องรอลุ้นกันในเกมค่ำคืนวันนี้แหละ
ใช่นะครับที่ 2กับที่1เนี่ยที่1ยังมีความหมายนะ
อืม ครับ
คืออย่างน้อยไม่ต้องเหนื่อย2แมตช์
ค่ะ
นะ
อ่ะนะฮะกลุ่ม B ล่ะเป็นไงบ้างนะฮะ
อาแจ็กซ์นะคะเจอกับ AEK Athens นะคะแล้วก็ไบรตันเจอกับมักเซยนะคะซึ่งนะตอนนี้ไบรตันถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ารอบแบบอัตโนมัตินะคะก็ต้องชนะมักเซยให้ได้
อือหือ
ใช่นะครับ
แต่ถ้าเสมอไม่พอนะคะเสมอก็จะเป็นที่2ซึ่งที่2เนี่ยต้องไปเหนื่อยต่อกับเกมเพลย์ออฟก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอใครก็ต้องรอการจับสลากอีกทีนึง
จับพลัดจับผลูไปเจอมิลานนะก็ยุ่งเหมือนกัน
โอ้โ
นะ
พอมิลานเขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นแชมป์ให้ได้ส่วนลิเกวอร์ซอนะคะเจอกับอาแซกอักมานะคะแล้วก็สริน
ห เออ
อะไรเนี่ย
สลิงกี้
ซิงกรีนะคะเจอกับแอสตันวิลล่านะคะซึ่งเกมในคู่นี้เนี่ยแอสตันวิลล่าดูน่าจะลอยลำไหม
ก็
ขอแค่เสมอ
ใช่นะครับ
อืม
เนี่ยเซนกี้เป็นทีมบ๊วยด้วยอ่ะมีแค่3แต้มนะฮะ
ต้องดูว่าอูไนเอเมรี่จะจัดตัวยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผลงานของเขาในลีกกำลังดีวันดีคืน
อ่า
ใช่
นะครับ
แล้วก็เกมนี้ออกไปเยือนด้วยนะคะเกมออกไปเยือนของแอสตันวิลล่าอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่แค่
อือหือ
เกมในบ้านดีกว่า
ใช่
อืม
ใช่นะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา